โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะวันนี้ครับก็อยู่ที่อู่ของเราอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะเป็นอู่ที่ใหม่นะนะครับที่เก่าเนี่ยนะครับเราก็ได้ทำการขายทิ้งไปแล้วนะครับก็มีรถมาใช้บริการนะฮะนี่เลยครับเป็นสิบล้อนะครับกำลังยกหัวซ่อมเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับเราก็ไม่ได้พาทุกคนนะครับผมมาซ่อมรถแต่อย่างใดนะผมจะพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวนะครับพอดีผมซื้อที่นาไว้นะทุกคนนะประมาณเอ่อยี่สิบไร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปเกี่ยวข้าวกันทุกคนข้าวก็กำลังเหลืองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายรถไปนะผมจะใช้รถไถเอ่อรถไถฟอร์ดนะครับย้ายไปนี่เลยครับ แล้วก็จะมีเอ่อรถขนข้าวนะครับอยู่ที่หน้างานนะครับผม นี่เลยครับ วันนี้ผมก็เอาวรพจน์การช่างนะครับย้ายไปนะฮะนี่เลย มีอยู่คันเดียวครับรถเกี่ยวอันนี้คือแบบไม่ได้อัปเดตคันใหม่เลยนะฮะไม่มีครับ นะฮะไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> นะครับผมมีอยู่คันเดียวครับนี่เลยที่ใช้อยู่ประจำนะฮะ ใช้ดีครับคันนี้ใช้ดี เอาล่ะเดี๋ยวเราย้ายรถไปที่นาก่อนนะครับผมก็ได้ทำการไปสร้างเถียงนานะฮะ สร้างเถียงนาอะไรไว้เรียบร้อยนะครับก็เมื่อเช้าครับย้ายรถขนข้าวนะฮะเป็นหกล้อขนข้าวนะครับย้ายไปไว้หน้างานเอาไว้แบบขนข้าวอะไรเงี้ย โอเค ไปครับผม เดี๋ยวระยะทางมันไม่ค่อยไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะผมต้องใช้รถไถย้ายไปดีกว่า อ่านี่ครับ เดี๋ยวเอาบันไดขึ้นก่อน นี่ครับ รถไถฟอร์ดอีกเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ ชอบมากเลยครับรถไถฟอร์ด ไปครับย้ายจากอู่ไปครับ ก็เป็นงานแรกเลยนะครับที่เล่นใน map นี้นะ map map ใหม่นะทุกคน อู่ของเราก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ทำการ สร้างอู่นี้ไปนะทุกคน ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับแต่ว่าเปิดอู่แล้วไปครับเดี๋ยวย้ายไปก่อนครับผม นี่ เอารถไถย้ายไปครับ นี่เลย ทางมันแคบครับผมทางมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ผมก็เลยต้องใช้รถไถ นะครับ ไปไปรถโอ้รถเยอะมากเลยครับวันนี้ อ่าไปกันเลยครับผม ไปครับ นี่เลยอันนี้เป็นร้านค้าของเรานะทุกคน อยู่ตรงข้ามบ้านเลยครับ นะสะดวกสบาย นี่ครับ บรรยากาศในแมปใหม่นะ แบบใหญ่ครับแบบใหญ่ ข้าวมีแต่นาข้าวครับดูดิเต็มไปหมดเลยครับยังไม่ได้เกี่ยวนะ เป็นพันๆไร่เลยอะดูดิมองไปแบบสุดหูสุดตานะฮะ ของเราน้อยๆครับของเรานิดเดียวยี่สิบไร่นะซื้อไว้ นะครับไม่มีตังค์ครับ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อที่ครับ เอาตังค์มาสร้างบ้านหมดแล้ว อ่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวทางนี้ครับผมนี่อันนี้ทาง เข้านานะครับ นี่ ต้องเข้าไปอีกประมาณสองกิโลครับ เข้าไปในซอยนี้ประมาณสองกิโลครับซอยทางลูกรังนะ นี่ฮะ โอ้โอ้ชนกิ่งไม้ ต้องขับหลบกิ่งไม้นะฮะ กิ่งไม้มันเยอะนะครับ เนี่ยครับมีแต่กิ่งไม้ครับต้องขับหลบดีๆครับ นี่ รถเกี่ยวมันสูงครับผม อ่าไปครับผม โอ้เข้าไปอีกลึกมากเลยนะนี่ เถียงนาผมไปสร้างเถียงนาไว้ด้วยอ่ะ โน่นเห็นเห็นแต่หลังคาครับอยู่ไกลๆนู่นน่ะเห็นไหม โอ้เห็นไหมโน่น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  อ่าเดี๋ยวพาไปครับ โอ้กิ่งไม้กิ่งไม้ อืมโดนกิ่งไม้ไหมนี่ ไม่โดนครับ รถไถฟอร์ดเรานี้ก็ใช้ดีซะเหลือเกิน นะครับ ใช้ดีใช้ทนมากเลย เดี๋ยวรถเกี่ยวเราน่าจะจอดไว้ที่นี่นะครับ นี่โค้งไปแล้วโค้งไปแล้ว อ่านี่ครับ โอ้นนะฮะมีหกล้อจอดอยู่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวลงไปครับนี่มันจะมีทางลงเห็นไหม ทางลงนี่แบบสูงมากครับนี่ทางลงเรานะฮะ เลี้ยวเข้าไปเลย โอ้ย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  นี่ครับผมอืมมันโคตรชันเลยอ่ะดูดิ เข้ามาด้านในครับมันก็จะมีเถียงนาของเรานะ นี่ครับมาสร้างไว้ครับผมสร้างไว้เมื่อกี้เลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอาไว้จอดรถไถนะ นี่ก็จะมีพวก เอ่อมีบ้านด้วยนะไม่ใช่บ้านดิแบบเป็นคล้ายๆ เอ่อเถียงนาน้อยนะทุกคนเอาไว้นอนนานะ นอนนาเลี้ยงไก่ครับ อ่าจอดไว้นี่เลยครับ จอดไว้ใต้ต้นไม้นะก็นี่ครับมันเปิดเข้าไปได้ไหมนี่ น่าจะเข้าไปไม่ได้ อันนี้เป็นเถียงนาครับเถียงนา นี่เห็นไหมเถียงนาเรานะครับสร้างจากไม้ครับ นี่เลย แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นนาของเราครับยาวไปสุดนู่นเลยนะ นะครับผมนี่ยาวมากเลยครับส่วนด้านบนนั้นก็จะเป็นถนนนะ เดี๋ยวเราไปเอาหกล้อมาจอดด้านในดีกว่า นะครับด้านบนนั้นเป็นหกล้อเรานะครับ ขับมาจอดไว้ครับ ทางขึ้นก็จะชันนิดนึงนะ นี่หกล้อเราครับสีแดง หกล้อสีแดง ไป ถอยถอยถอย
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ย
ปึ๊บโอ้ยหัวทิ่มโอ้มันยกล้อไว้ทุกคน โอ
เฮ้ย้ หลีก
ข้าวไม่รู้ว่าจะเต็มหกล้อหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเกี่ยวสักอุ้มหนึ่งแล้วกัน แล้วก็มาเทใส่ เดี๋ยวจอดไว้จอดไว้ประมาณนี้ จอดไว้ในร่มนะครับ นี่จอดไว้ในร่มไม้ครับ โอเคไปเดี๋ยว เราไปเกี่ยวข้าวกันดีกว่าครับ เดี๋ยวย้ายรถเกี่ยวลง อ่ามาแล้วมาแล้วไปครับผม ก็เดี๋ยวลุยเลยแล้วกันนะฮะ โอ้มีสี่สิบดีกรีด้วยครับหน้ารถนะ โอ้ สุดยอดอะ เอาละครับเดี๋ยวเล็มขอบก่อนเลยครับผม นี่ครับเล็มขอบก่อนเลยครับ ไปครับทีนี้ ลุยเลยครับผม แปลงใหญ่มากครับนาเรานะ แปลงเดียวนี้ก็แบบกินทั้งปีอ่ะกินได้ทั้งปีนะครับ นี่ ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ย นะครับ หญ้าโอ้โหหญ้าเกิดเต็มไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเกี่ยว เกี่ยวสักอุ้มหนึ่งแล้วกันนะครับนะเกี่ยวหมดนี้ก็น่าจะไม่ไหวว่ะนานมากเลย ไปไปเก็บขอบก่อนครับ ฝั่งนี้เป็นถนนนะฝั่งนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้า ทางมันก็จะสูงนิดนึงนะนาเราก็อยู่ต่ำซะเหลือเกิน นะครับ น้ำท่วมครับข้าวน้ำท่วมข้าวไม่ค่อยสวย ดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้สูงมากเลย โอ้ตรงขอบนี่เกี่ยวไม่ได้วะตรงขอบ ตรงขอบนี้มันเหมือนเป็นเนินเป็นเนินขึ้นนะครับมันรถเกี่ยวมันเกี่ยวไม่ได้นะ เนี่ยเห็นไหม อ๋อได้รอบหนึ่งพอดีครับผมว่าสองรอบเต็มอุ้มอ่ะผมว่านะ นี่ครับไปเลยครับ ยิงยาวครับยิงยาว ยิงยาวเลยครับ ข้าวเยอะมากเลยนะฮะแปลงมันใหญ่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพามาขุดดินตรงนี้ดีกว่านะฮะ นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จพอดี อ่าเดี๋ยวย้ายแมคโครมาครับ สวยเลยนะเนี่ยเอาไปขุดดินเนี่ย เอาละครับข้าวก็ได้ประมาณ ครึ่งอุ้มแล้วครับตอนนี้นะ นี่ครับ ข้าวเม็ดสวยมากเลย โอ้ข้าวกำลังได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับข้าวในอุ้ม น่าจะอีกประมาณสามรอบนะฮะ สามรอบน่าจะเต็มอุ้มหนึ่งอะ อุ้มใหญ่ครับอุ้มใหญ่ เผลอๆอุ้มหนึ่งนี้น่าจะเต็มหกล้อพอดีครับน่าจะได้เอาข้าวไปขาย มันเต็มช้ามากเลยอะอุ้มมันใหญ่ครับ อ่าเรียบร้อยครับผมก็ เต็มอุ้มแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาไปใส่หกล้อดำดีกว่า อ่าเต็มอุ้มพอดีครับแถวนี้ไม่รู้ว่ามีที่ขายข้าวหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเอาไปใส่หกล้อก่อนครับผม นี่ โอ้หลายรอบอยู่นะครับประมาณห้าหกรอบอยู่นะฮะ อ่าเทเลยครับ ไหนวะทำไมเทไม่ลงวะ โอเค ใส่ในหกล้อก่อนนะครับ ข้าวเยอะครับข้าวเยอะ นะฮะ ดูดิครับเยอะมากเลย อ่ะโอเคครับข้าวเต็มพอดีครับ เต็มหกล้อเลย อ่าเดี๋ยวมาดูที่ขายข้าวก่อนแถวนี้มีหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอ้โหฟาร์มซิโลใกล้ๆนี้น่าจะมีนะ เดี๋ยวเอ่อต้องกดหาที่ขายก่อนนะครับ เดี๋ยวหาที่ขายข้าวก่อน อืมขายตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย เป็นข้าวเป็นข้าวเอ่อ ข้าวอันนี้ครับ อ๋อมันมีตรงนี้ ตรงไหนเอ่ย อันนี้อยู่ไกลมากเลยครับน่าจะไปไม่ได้วะ เดี๋ยวลองอันนี้ดูครับ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ อยู่ไกลซะเหลือเกินเดี๋ยวดูใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า นี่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 แถวๆเนี้ย ไหนวะ ฟาร์มซิโลมันจะเขียนไว้ครับ อืม แถวนี้น่าจะไม่มีว่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปขายวันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะฮะดองไว้บนรถก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ